อายุ 30 ส่ง 200,000 ต่อปี ตอน 60 ได้ปีละ 480,000 บาท จ่ายทั้งสัญญาเนี่ย6ล้าน แล้วก็ได้รับทั้งสัญญาเนี่ย 12 ล้าน ของซัมซุงก็ถึง 13 ล้านครับผม ได้รับทั้งสัญญา 13 ล้าน แต่ว่าบำนาญรายปีเนี่ยจะให้มากกว่าเมืองไทยนิดนึง ส่วนของกรุงเทพครับผม ของกรุงเทพเนี่ยจะให้เขาจะมีบำนาญ fix กับบำนาญที่เป็นตัวบำนาญพิเศษนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่ง แต่ที่พิเศษเนี่ยคือของกรุงเทพเนี่ยคือจะจ่ายถึงอายุ 99 จ่ายปีละ 200,000 ถึงอายุ 60 ก็คือ 6 ล้าน แล้วก็ได้รับบำนาญเนี่ยตลอดสัญญาก็คือ 17 ล้านเลยนะทุกคน ยังไม่รวมบำนาญพิเศษนะ ซึ่งเราต้องไปลุ้นอีกทีว่าตอนอายุ 60 เนี่ยของกรุงเทพเนี่ยเขาจะทำผลตอบแทนได้ถึงขนาดไหน นะครับ ถ้าเขาทำได้เยอะมากนี่ก็แบบ outperform จริงๆ แล้วก็จ่ายถึงอายุ 99 เลยเป็นแผนเดียวนะในเชียวผมที่จ่ายถึงอายุ 99 อันนี้ก็จะเป็นแบบจ่ายครั้งเดียวครับ ของทางซัมซุง 200,000 ครั้งเดียว ก็รับบำนาญหลังอายุ 60 ปีละ 25,000 ครับ รับถึงอายุ 100 ปี มากกว่ากรุงเทพปีหนึ่งของซัมซุงแต่เป็นแบบ fix นะครับ เป็นแบบ fix แล้วก็อันนี้เป็นของ Rapid Life ครับผม Rapid Life กับซัมซุงเนี่ย อันเนี้ยโครงสร้างมันจะเหมือนกัน ทุนชีวิต แล้วก็เริ่มรับบำนาญตอนอายุ 55ผม อันเนี้ยโครงสร้างเขาจะเหมือนกัน 5 ล้านแล้วก็รับถึงอายุ 85 ผมรวมกันเนี่ยคือ 11 ล้านเลยนะครับผมของ Rapid เนี่ยรับถึง 11 ล้านรับเนี่ย 11 ล้าน จริงๆเหมือนกัน แต่ว่าของทาง Rapid เนี่ยจะให้มากกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบบแผน 5 ปี คือจ่ายแค่ 5 ปีครับ 200,000 5 ปี แล้วก็จบเลย เริ่มรับบำนาญทีคือตอนอายุ 60